พุ่นชุมเอาเมียอยู่พุ่นเอาผัวอยู่พุ่น
เขาจนว่าตายแล้วลูกเจ้าหัน
อืม
บ่ตายดอกค่อยลงมาจะไรก็ว่าบ่ตายเราอยู่ยากว่า
ยังชอบ
นี่ได้ฮู้เพิ่นไม่เท่า
เบิ่งเบิ่ง
เบิ่งเบิ่งแม่เบิ่งนะลูก
โอ้ยแม่นแล้วนี่
เออแม่ละลีลูกเอ้ย
แม่นแท้แล้วนี่ลูกเอ้ย
อยู่ใช้นี่นี่นั่น
กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านมื้อนี้มาพ้อกันคือเก่าเนาะมื้อนี้มาพ้อกันในวันที่หกเดือนพฤศจิกายนปีคศสองพันยี่สิบเอ็ดเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้บ่าวพรก็มีภารกิจหนึ่งเนาะเป็นภารกิจตามหาญาติพี่น้องคือเก่าเนาะพี่น้องกะผู้และบ่าวพรก็สิมุ่งหน้าไปหมู่บ้านดงกลางเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตพุ่นแหละเนาะเขตนี่ก็สิบกว่าปีเนาะพี่น้องที่เพิ่นขาดการติดต่อจากพ่อแม่เนาะพี่น้องซึ่งเพิ่นไปได้ผัวคนจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะซึ่งหมู่บ้านดงกลางนี่บ่าวพรได้ไปส่งข่าวอันตามหาญาตินี่ก็สามครั้งนี้แล้วเนาะพี่น้องคนละคนแต่หมู่บ้านเดียวกันเนาะตอนนี้ก็มากับรถเอ่อเว็บบ่าวพรเนาะเบิ่งความร้อนเส้นทางกะสามสิบ สามสิบนิดๆเนาะไปกลับกะหกสิบเนาะพี่น้องเส้นทางมาหมู่บ้านนี่เนาะเพราะว่าเอาละพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็ก็จะเข้าอ่าเส้นทางหมู่บ้านดงกลางแล้วเนาะควันกุ้มๆเนาะพี่น้องและก็มีพ่อแม่พี่น้องหลายๆท่านคอมเมนต์มาว่าบ่าวพรถ้าเจ้ามีรถกระบะคือสิดีเนาะเพราะว่าเจ้าไปไกลค่อนข้างจะสะดวกก็ดีเนาะพี่น้องแต่บ่ดีตรงที่น้ำมันแพงเนาะเพราะว่าบ่าวพรได้เบิ่งข่าวน้ำมันขึ้นเพื่อขึ้นเรื่อยๆเนาะรถจักรนี่บ่าวพรก็ได้เติม สามหมื่น กีบประหยัดดีเนาะสมมุติเรามีเงิน หนึ่งแสน กีบเราเติมอันน้ำมัน สามหมื่น กีบยังเหลือเด้เหลือ เจ็ดหมื่น กีบถ้ามีรถใหญ่หรือว่ารถกระบะก็เติมแสนหนึ่งก็บ่มีเงินค้างถุงพี่น้องแถมรถใหญ่จักสิไปฮอดไสเนาะอันนี้เติม สามหมื่น กีบนี่เกือบเต็มถังนี่คือไปได้เกือบเบิดมื้อเนาะพี่น้องก็ประหยัดกว่ากันเนาะเพราะว่าชีวิตคนเฮานะก็ต้องมีการอดทนเนาะพี่น้องถ้าสบายขึ้นไปมันก็เปลืองทรัพยากรทรัพยากรเฮาเองนี่แหละทรัพยากรคือเงินเฮาเองนี่แหละเนาะเพราะว่าเงินช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะหายากลำบากเนาะพี่น้องคือความประหยัดพอเพียงชีวิตจังสิราบรื่นเนาะบ่ต้องแบบว่าไปเห่อกับอีหยังที่แบบว่ามันบ่จำเป็นนะพอไปได้ก็ไปเนาะถึงขี่รถจักรขี่รถใหญ่ก็ไปฮอดคือกันเนาะพี่น้องแต่ว่าขี่รถจักรนี่ก็ตากแดดตากฝนก็ยาเนาะก็ต้องอดทนเอาเกิดเป็นคนต้องต่อสู้เนาะพี่น้องเอาละพี่น้องไปกันเลย ใส่ผ้าปิดปากก่อนเนาะพ่อพี่น้องเพราะว่าสิเข้าไปถามมันชาวบ้านเนาะ ตอนนี้ ตอนนี้กำลังฮอดเนาะพี่น้องอีกห้าร้อยเมตรก็ฮอดหมู่บ้านของเพิ่น ใส่ผ้าปิดปากก่อนแป๊บหนึ่งเนาะพี่น้อง เพราะว่าบ่ฮู้ว่าไผเป็นจั่งใดเนาะ บ่พรก็คิดยังบ่อยากปลอดภัยเนาะ ก็ต้องใส่ผ้าปิดปาก เพราะโควิดก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะพี่น้อง ไปไสก็ค่อนข้างจะลำบาก แม้กระทั่งคนซักวัคซวัคซีนครบสองเข็มแล้วก็ยัง ติด ติดแล้วก็ตายก็มีเนาะพี่น้อง บ่พรยังบ่ได้ซัก จักเข็มเลยเนาะพี่น้องก็คือยังบ่ได้ซักนะก็คือป้องกันตัวเองตลอดเนาะ ป้องกันตัวเองตลอด ไปกันครับเนาะพี่น้องบัดนี้ บรรยากาศร้อนเนาะพี่น้อง หมู่บ้านก็เงียบคักเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นยังบ่ทันแล้วเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำกันเนาะบางคนก็แล้วบางคนก็ยังหั้นนะ ไปหาถาม ชาวบ้านต่อเนาะพี่น้อง เอ้ยฮอดแล้วเนาะพี่น้อง ก็ได้ก็ได้เห็น แม่เฒ่าคนหนึ่งเนาะเพิ่นกำลังอยู่เรือนพอดี สบายดีแม่เฒ่า
ไปดี
ขออนุญาตถามแหน่
ทำได้
อ่าเรือนคนสื่อมาอยู่ไสน้อ
ชื่อมา
เจ้าแม่เฒ่ามาหั้นนะอายุก็ระหว่างห้าหกสิบนี่แหละ
มันสิมีบ่บ้านนี้ชื่อมาบ่
เพราะว่าอันนี้นะค่อยมาส่งข่าวลูกสาวเพิ่นเดี๋ยวก็จะเอารูปให้เจ้าเบิ่งเนาะ นี่เด้รูปเพิ่นนี่เด้
มึงดู
นี่
คือคุณคุณนี่บ่
คือคุณบ่
เออ เฮ้ย คุณต้องเชื่อกันคือ
โอเคเพิ่นสิพาไปเนาะ
ไปลูกลูกเชื่อนี่ชมอย่าง
บ้านดงกลาง
เออ ทำงานนี่ก่อน ทำนึกจะเอากันเนอะ
พ่อแม่ ญาติพี่น้องอยู่นาเนาะ แล้วก็เลยให้เพิ่นไปหาเลขโทรเบอร์โทรศัพท์ แล้วประพรสิโทรถามเพิ่นเนาะ ว่าแม่นบ่ลูกเจ้าคนนี้อยากตามหาแม่
เอากันโท มันจะไปนำให้แล้วค่ะ เขาจะไปนำให้พ่อแม่มึงมา
แต่พ่อเพิ่นน่ะพ่อใหม่บ่
ท้าบอก เออ
ไปนำไผไปนำให้
นี่ได้ไปนำ
น้องบ่
ท้าบอก
ท่าแล้วอันนี้บ่เฮือนเพิ่น
ฮันเด้เฮือนพุ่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 น
หลังกำแรมตัวนั้นบ่
เออตัวแรมๆหั่นแหละ
อ๋อเจ้าเจ้า
ไปหาเราอยู่หน้าพุ่นละ
อาจจะเพราะอะไร
เราไป
เออ
อย่าละตรงดังด้วยอย่าละตรง
อันน้าน้าน่ะมีทางรถบ่
มีนะ
มี
ไกลบ่
รถใหญ่ก็ได้
รถรถใหญ่ไปได้รถจักรไปได้
ไกลบ่นาเพิ่น
ก็ไปไกลไปไหนเนาะ
ทาง
ไกลแล้วไปเมื่อ
ไปกับบักอันนี้เด้อก็สิไปเลย
ทางทาง
ไปบ่
มีทางรถฮอดเนาะ
ฮอด
อ๋อจะ
ฮอดเที่ยง
รถรถจักรเหรอ
เออ
เอาแล้วนาย
ตรง อ่ะมันดัง
ตอนเนี้ย
เนี่ย
ท่าน เรามาจู้อยู่ไหน
เวียตุกอันนุ้ยเนาะ ดักจูรไปแน่
และยากันแน่
แน่แน่
อะไรนำอยู่
ดักจูรไปแน่
อะไรเอามาจู้อะไรอะไรอะไรนำอยู่ไอ้เนี่ย
เออ
ถ้าว่าเพิ่นบ่มาก็สิได้ออกไปนาบ่พรก็
ไปแล้วไปแล้วนี่
สิเดินทางไปนาเพิ่นต่อเนาะแล้วก็มีคนพาไปเนาะพี่น้อง พ่อพ่อเฒ่าคนนี้อีกแล้วน้องพี่น้องสบายดีพ่อเฒ่า
สบายดี
ไปทางใดน้อ
ไปนา
ขึ้นบ่รถจักรข่อยนี่
ไปขอบใจ
<laughs> มื้อนั้นก็พ่อเพิ่นเนาะมื้อนี้ก็มาพ่อเพิ่นอีก
อืม
น่าจะไกลบ่
ไปแล้ว
พอจะไปน้ำคนนี่ได้ นี่นี่ แม่นเพราะว่าเพิ่นสิพาไปนาอันนั้น ได้โอกาสซ่อนรถเพิ่นไปเนาะพี่น้องเพิ่นกำลังย่างออกนาเนาะ ฮ้อนนาจะระบอกเด้อ
เออเขาบอกแล้ว
เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วล่ะบ่
ยัง
ยังหลายบ่
ยังหลายโตบเลย
เขาใส่เข้างั้นบ่
แต่ของมันหลาย
อ๋อ ได้จักสอบแล้วปีนี้
แม้หาเก่าเมื่อลอยปลาย
ฮะ
หาเก่าเมื่อลอยปลายว่าเขาดอ
บาดโต เข้าดอนั่นร้อยปลายแหละ ปกตินะเจ้า จะกระสอบทั้งเบิด
สามร้อย
ฮะ
สามร้อยชอบ
บาดโต หลายเนาะพ่อเฒ่า สามร้อยสอบเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดขายบ่พ่อเฒ่าเฮ็ดกิน
เฮ็ดกินนี่แหละหมู
เบิดบ่สามร้อยสอบ
หมู วัดแล้วหมูยืมเขาปูมีปูมุยเขาเขามายืม
ครอบครัวจะหลายคนอยู่บ่
สิบฝ่ายคนอะไร
สิบปลายคนผู้ บาด สามร้อยสอบ เอาละพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็มาอันพ่อเฒ่าเพิ่นก็เพิ่นก็มาลงบนนี้เนาะน้าเจ้าอยู่ไสก็
โอ้
น้าเจ้าอยู่ผู้อีก อ๋อเจ้าจื้อบ่ค่อยมื้อนั้นนะ
ไม่เชื่อ
ที่ค่อยเอาเงินให้เจ้ามื้อนั้นเด้
เออโหยื้อตามเงินนะ เขาจะคอยไม่เชื่อ
<laughs> พอดีว่า
ยังก็ชื่อ
ฮะ
ชื่อเจ้า
สื่อค่อยสื่อพร
พร
เจ้า
เมืองเชียงพรเมืองเกียงกอกเนาะ
เจ้าเจ้า เพราะว่ามื้อนี้ค่อยอันมาส่งข่าว ส่งข่าวอ่าลูกสาวของอันยายมาเด้ พอดีว่าคนนั้นพามาเที่ยงนาเพิ่น เจ้าเฮ็ดนาได้จักกระสอบก็
สามร้อย
ป๊าดคือหลายแท้เจ้าขายนำบ่
บ่บ่ขายหมูยืมกิน
หมู่ยืม
อืม
ชาวบ้านน่ะบ่ยืม
ชาวบ้านเนี่ยผมมันอึดนะ
ผู้คนอึดฮะเวลาเขาได้ข้าวเขาก็คืนบ่
เออ อืม
อ๋อเจ้าเจ้า เจ้าบ่ได้ขายบ่ตั้งว่าข้าวสามร้อยสอบ
ขายไปน้ำ
ขายไปนำบ่
เออ
โอ้ ครอบครัวก็สิบกว่าคนบ่
เออสิบกว่าคนไปแล้ว
ป๊าด อ้าวพ่อเฒ่าขอบคุณหลายๆเด้อ
เออ เออขอบใจดีแม่งด้วย
โอ้น้าเบิกยังไกลขอบใจหลายเด้อ
เชิญเชิญนั่ง
นี่ละแม่กะนี่ละแม่
สบายดี อ่าเจ้าเป็นผู้เป็นแม่เพิ่นบ่
เป็นแม่
ซื้อมาน่ะบ่
โดยโดยโดย
อ๋อมาฮอดแล้วเนาะพี่น้อง และหลังจากมาฮอดนี่บ่พรกะ อ่าสิให้เพิ่นโทรสายกันบ่ฮู้ว่าอยู่บ่อนนี้สิมีสัญญาณหรือบ่เนาะ พอมื้อนั้นบ่พรก็ไปเที่ยงนั่นปุ๊บบ่มีสัญญาณ
อืม
คิดว่าคนคนเดียวกัน
โดยโดย
พอเส้นทางเดียวกัน
มีสัญญาณบ่นี่
อ่าสบายดี
สบายดี
โดยโดยโดย ไปแต่ห้องพ้นไปหันจนว่ากะว่าเชียแล้ว
อ๋อ
ลูก
ลูกสาวเจ้าชื่อ
อีแล
แลบัดเราเขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนชื่อ
นี่เด้รูปเพิ่นไม่เท่า
เบิ่งเบิ่ง
เบิ่งเบิ่งแม่เบิ่งนะลูก
โอ้ยแม่นแล้วนี่
เออแม่ละลีลูกเอ้ย
แม่นแท้แล้วนี่ลูก
อยู่ใช้นี่นี่นั่น
แม่นดี
เพิ่น ไปมีครอบครัวคนจังหวัดร้อยเอ็ดมีลูกใหญ่แล้ว
โอ
ดูดูดูโอ้
จนเอาผัวแล้วเราฮะ
ให้เราเถอะหักมา
เราบ่มาบ่ลุง
โอ้ยมาอยาก
เราก็อยากติดต่อหาเจ้าอยู่
ติดต่อหาเพื่อนนั้นมา
แต่เพิ่นหาพยายาม
เอาไปไหนไหมดูไปไหน
โอ้แม่ลีลีลี แม่ลีลูกเอ้ยแม่นาลีเราลีนี่
แม่นแล้วนี่ อืม คนกะว่าผู้เสียลีไปแต่ห้องแล้วได้จักให้ปี
แม่จิ้มแล้วมันไปเลย
แม่นเนาะ
โดยโดยโดย
โอ้ยสัญญาณบ่มีเนาะพี่น้อง
โทรหาเราฮอดบ่เราอยู่ใช้
เดี๋ยวค่อยสิโทรทางหมายเลขโทรศัพท์เอาเนาะ
โดยโดยโดย พุ่นชุมเอาเมียจะพุ่นเอาผัวจะพุ่น
เขาจนว่าตายแล้วลูกเจ้าหัน
อืม
บ่ตายดอกค่อยลงมาจะไรก็ว่าบ่ตายเราอยู่ยากว่าโอ้ยยังได้หูบแล้วเด้
ยังชอบ อยากได้ผู้ กับอยากโทรหาแล้วนี่อยากโทรใช่เพิ่น
อยากได้เบอร์เด้อยากได้อันนั้นลาวเด้
เบอร์เพิ่นก็เขียนมาให้อยู่เดี๋ยวสิจดเอาให้
แน่ โดยโดยโดยจดให้
โดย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 
ที่โทรทางเบอร์เนาะโทร
โดยโดยโทร
โทรจากลาวไปไทยก็ต้องบวกของคุกเนาะพี่น้อง
โดยพุ่นอยู่เที่ยงพุ่นอยู่เที่ยงโต
บริการฝากหมายเลขโทรกลับ Welcome to call back service. For English.
คือบ่ติดเนาะ แถวใดได้มีสัญญาณ นอกจากบ้านเนาะ
แล้วและบริญญาณบ่เดียวกัน
ยางมึงดูลูกยางมึงดู
อยากไปทางนี้ดู
บ่มีแถวนี่คันออกเที่ยงนอกคุณมีสัญญาณเน็ตแล้ววะ
เจ้า
อือพูดออกไปผมมีอยู่
ออกทางพุ่น
เที่ยงอันนั้นพู
เจ้าไปได้บ่ไปหาบนสัญญาณขอยอยากให้เจะคุยกัน
อืมพอแล้วอ่อนไปไหมปะ
ชอนลกลดลูกเลยแม่แม่ย่างมาได้ลูกเอ้ย
เจ้าได้ได้
อืม
ได้คือกัน
แม่เจ็บเขา
บ่บ่อนใดจะบอกให้เด้อ
บอกรถพูดเที่ยงลมพูดเที่ยงดอนพูดเที่ยงบอน
เที่ยงร่มบ่
เที่ยงอย่าไกลแต่เบิ้ลเนาะ
พูด พูด
น้องก็กระบอกไงในทางค่ะเด็ก
อืมพวกกระบอกไง
เออกกบอก
เอาล่ะพ่อพี่น้องตอนนี้บ่พรก็สิไปหาสัญญาณเนาะ ก็สิซ่อนรถจักรอ่าแม่ของเพิ่นนี่แหละไปหา ให้เพิ่นคุยกันทางอันวิดีโอคอลเพราะว่าเพิ่นโทรมาอยู่นี่เนาะแต่สัญญาณ สองจี หับบ่ได้ดอกเนาะพี่น้อง
อืม
หับบ่ได้เนาะ เดี๋ยวสิแชทบอกเพิ่นแชทหาได้อยู่เนาะพี่น้อง แชทบอกเพิ่นก่อน
เช็คเบอร์ดู
ว่าหับบ่ได้แล้วสัญญาณบ่มี
เอามาอันดูไหม
ท่านเจ้าก็ให้ถึงมึงนะ มันไม่เข้าใจลูกไปกินข้าวจะมาจะน้อยมากินข้าวดู
เออเอามา
กินข้าวเลยเนาะมาถึงนะ
อยู่บ้านไหนเนี่ย
โอ้ย
สั่งเอา
โยกมาได้
ตอนนี้สิพาเพิ่นไปหาสัญญาณเนาะ
แล้ว
มาฮอดบ่อนมีสัญญาณ
อันนี้อันนี้ลูกเขยครับ ลูกเขยแม่
เจ้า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 
น้องตู้ไก่แก้วอยู่เป็นยุ่นไหมครับ
เอาพัวบ้านพังเฮงมาเล่าพูน
อ๋อ
ได้ลูกช้องแล้ว
อ๋อ แล้วลุงลุงแก้วไปใส่ครับลุงแก้ว
ลุงลุงแก้วพูนอยู่เทียงพูนเราบ่ได้มาพี่ช้ำ เราอยู่เทียงนา
อ๋อ แม่เห็นเอ่อ เห็นไอ้หลานหลานไปครับหลานกับไอ้ลูกแม่นะกับผมนะครับ
เห็นแล้วลานเห็นแล้ว
ดีใจครับ
ดีใจสบายดีลูก
ครับ ผมก็รุ่นรุ่น ครับรุ่นโอ้ยรุ่นว่าสิพ่อแม่บ่นะพ่อบ่ รุ่นอยู่เก็บตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ย แม่มีเงินใส่บ่ครับ
บ่มีลูกพักมาให้แม่แน่
เดี๋ยว
อ้าวถ่ายรูปให้ได้
แม่ก็เท่าแล้วลูกเอ้ย
ถ่ายชงได้หรอ
ไปแล้วลูกเอ้ย โดยหันไปแล้วลูกเอ้ย
สัญญาณบ่มีเนาะ
ยานบ่มีบ่
สัญญาณบ่มีฮะ
ให้
หัน
ตอนนี้เพิ่นได้คุยกันหน่อยเดียวเนาะเพราะว่าสัญญาณบ่มีเนาะแล้วก็สิทำการย่างไปอีกเนาะพี่น้องสิย่างไปอีกผู้ เพื่อจะให้เพิ่นคุยกันอีกครั้งเนาะ ย่างหาสัญญาณก่อนเนาะผู้ละไปอีก ถ้าอยู่บ้านนะพ่อมีอยู่อันนี้นาแบบอยู่ดงนะพี่น้อง มันก็ค่อนข้างจะยากยาก นู้นนี่บ่
คนห้องนี้แหละ
เพิ่นว่านู้นนี่มีเนาะเบิ่งลองเบิ่งก่อน
คอยจะจะให้พวกเขาไปชงงั้นคอยจะจับแล้วเขาว่า ไปชงไปชักบุลุกเลยเขาว่า
มันชงแล้วเข้าคาย
แล้วเข้าค่ายชักชักแล้วเนาะ
คายแล้วถูกมันคายเข้าช่อง
เด็กน้อยเขาบ่เคยไปจังวะ
เราละน้อย
แต่อายุมัน
อายุสิบสองปี
สิบสองปีก็ไปเลยไม่ได้เข้าโรงเรียนก็ไม่ได้ออกเลย
เขาจะเลี้ยงเอา
ที่จะว่าไปจัง
ฉันได้เขาเลี้ยงเอามันหัน
อืม โอ้ยละป้าโธ่ โอ้กะเสียแล้วเขาว่า
บ่มีสัญญาณคือเก่าเนาะ
เอา
ไปทาง
แม่เฒ่า
พุ่นพุ่นพุ่น
นี้
ย่างไปพุ่นน่าได้บักแคทเบิ่งบ่
ย่างไปหน่อยนึง นี่ลงทางนี้
เพราะว่าแถวนี้มีแต่ป่าดงเนาะพี่น้อง
อืม
หายากเลยสัญญาณ สัญญาณบ่มีเลยเพราะว่าสัญญาณอยู่ในอันดงในป่าแต่บ่อยากมีปานใดต้อง เข้ามาใกล้ๆบ้านก่อนจึงมีเนาะพี่น้องตอนนี้เพิ่นก็คุยกับลูกเขยเพิ่นอยู่เนาะพี่น้องลูกสาวเพิ่นนี่อยู่อยู่อีกที่หนึ่ง คล้ายๆแบบว่าลูกเขยเอ่อมาทำงานอยู่ข้างนอกนะแล้วก็ เพิ่นก็ยังบ่ได้คุยกับลูกสาวเพิ่นเนาะ
โอ้ขอบคุณบ่าวพร หลายๆครับขอบคุณบ่าวพรผู้คนตามหาขอบคุณหลายๆครับ
โดยโดยโดย
เออคันบ่มีเพิ่น
มีเพิ่นกับบ่ฮอดแม่
เอ่อขอฝากบ่าวพรเป็นธุระอีกจักเทื่อหนึงเนาะบ่าวพรเนาะ
ครับผม
เอาครับเอาหมายเลขบัญชีแม่กับเบอร์โทรแม่มาให้ผม
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยส่งไปให้เด้อส่งไปทาง
เดี๋ยวผมสิ
Messenger
ครับโอ้ขอบคุณหลายๆขอบคุณบ่าวเอ่อบ่าวพรหลายๆครับ
อ่าคืออันลูกสาวของเพิ่นนี่อยู่คนละที่บ่น้อเจ้า
ครับ
แล้วอยู่เฮือนอยู่
ครับลูกสาวนี่อยู่บ้านครับเริ่มบอกแม่เลย
ห่านลูกสาวอยู่บ้าน
ลูกสาวอยู่บ้านครับแม่ครับอยู่บ้านอยู่บ้านนอกอยู่ร้อยเอ็ดครับ
ห่าน โอ้
อ๋อ
เลี้ยงลูกลูกเขาโรงเรียนครับลูกเขาโรงเรียน
ก็คือเจ้านี่ไปทำงานอยู่กทมเนาะแม่นบ่
อืม
ครับครับแม่นครับแม่นผมก็ลืมบอกรายละเอียดส่วนนี้ไป
อ๋อ
ว่าแต่เออเห็นดีใจเที่ยนแม่บักหำ
<laughs>
ครับแม่บักหำนี่อยู่บ้านครับเลี้ยงลูกเลี้ยงไก่
อ๋อ
โดยโดย
ก็ ลูกกับเขาโรงเรียนแต่มันมีข่าวโควิดก็เลยหยุดไปสองมือ สองมือเปิดเทอมวันจันทร์นี่เขาก็สิให้ ให้ไปโรงเรียน
เจ้าเจ้า
เพิ่นเรียนอยู่ครับผลเรียนผลเรียนอยู่โรงเรียนเอกชน เสียเงินให้เขาจ้างเรียน
โดย
ครับลูกก็เฮ็ดงานผู้เดียว
โดยโดย
ครับลูกก็เฮ็ดงานผู้เดียวก็ได้กันมาประมาณ สิบปีครับสิบปี
อ๋อคือ
จ้า
คือความหมายนี่อ่า เจ้ามีครอบครัวกับลูกยายนี่ก็คือสิบปีเนาะ
ครับสิบปีครับเพราะว่า อ่าเพิ่นไปอยู่กับอาม่าเพิ่นอาม่าเพิ่นย้ายบ้านบัดนี้เบอร์โทรเพิ่นเลยตกเสียหายเลยเลยเลยเสียครับ ตกหล่น ก็เลยได้ขาดการติดต่อกับแม่มาประมาณสิบห้าปีว่าซั่น
อ๋อเจ้าเจ้าสิบห้าปีเนาะขาดการติดต่อ
ครับ แต่ว่า
อืม
ครับผมแต่ว่า ไอ้ที่ไอ้ เพิ่นแหล่เพิ่นมาไทยนี่เพิ่นมาตั้งแต่เพิ่นอายุประมาณ แปด เจ็ดแปดขวบ
โอ้
ผลแหละ
ครับครับประมาณนี้แหละครับผม
แม่แหละแม่แหละลูกเอ้ยแม่แหละ
ครับก็เลย ช่วงนี้ก็ติดต่อให้แม่ได้ส่งเงินให้แม่ได้บัดนี้นี่ก็เลยเบอร์เสียเบอร์หาย ก็เลยขาดการติดต่อมาประมาณสิบห้าปี
เจ้าเจ้า
ผมก็ไปครับผมก็ไปเป็นคนสวนไปเป็นคนสวนอยู่หมู่บ้านที่ ไอ้น้องแหล่อยู่ ก็เลยไปพ้อกัน คุยกันก็เลยเลยมาอยู่นำกันครับ
โดย
อยู่นำกันมาประมาณสิบสิบสี่เขาสิบเอ็ดปี แล้วก็เลยมีมีมีลูกนำกันผู้หนึ่ง
เจ้าเจ้า
ดื้อลูกแม่ลูกแม่เว้าเก่งดื้อหลานแม่นะ
<laughs>
แม่เอาเฟซไล่เบาเอ่อของแม่ฝากว่าป้อนมาให้ผมเด้อโควิดเศร้าเก็บเงินก่อนแม่เดี๋ยวสิไป กลับบ้านอยู่
จ้าจ้า
กลับไปยามแล้วพ่อเป็นยังไงอยู่พ่อพ่อสำบายดีป่ะแม่
อยู่ดีมีแห้งอยู่ลูกเอ้ย
พ่อ
เท่าแต่แม่นี่แหล้วมันเฒ่าแล้วแม่หันเฒ่าแก่แล้ว
อ๋อแม่แม่ไปเฮ็ดหยังเจ็บหลังนะ
มันเจ็บมันปวดที่ซื่อเจ็บพยาธิเท่านี้แหละเอ้ย โอ้
ครับดีใจเนาะเห็นแม่ก็ได้
ดีใจลูกเอ้ยดีใจ
อยู่ว่า ครับครับ
<laughs> ดีใจแห้งลูกเอ้ย
บ่เคยเห็นแม่เฒ่านะบ่ครับผมบอกตรงๆบ่เคยเห็นแม่เฒ่าหรอก
เลยโดยโดย
ครับก็ครับผมก็ตามหามาโดนแล้วตามหาเฮ็ดจังได๋เฮาติดต่อแม่ได้นะ
จังว่า
คุยกัน ครับ
ฉันลูกเปิดบ่มี โทรศัพท์ซ้ำโทรศัพท์โทรไปบ่ได้ฮะ ก็คือกันนั่นแล้ว
ครับแม่นครับ
หันหัน
ตอนนี้เนาะแม่เนาะ
โดยโดยโดยลูกโดย
โอเคเนาะ
ครับสวัสดีครับเนี่ย
สวัสดี
สวัสดีลูกสวัสดี
เอาละพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เพิ่นก็ได้คุยกับว่าที่ลูกเขยของเพิ่นเนาะแม่เฒ่าความรู้สึกเป็นจังไดเนาะที่ได้พ่อลูกสาวในครั้งนี้
จังว่าจังแม่สิตอบไม่ได้แม่ก็บ่เป็นเว้าลูก
<laughs>
<laughs> โอ้ยบุญแห้งลีแม่นี่ลูกเอ้ยบุญดีใจ
ดีใจบ่แม่เฒ่า
กินข้าวได้ช่องคำเขาว่า ลูก <coughs> หลานชายโทรมาว่า เอ้ามีผู้เข้าอีแลมาแล้วป่าอิ่มเลย
อิ่มเลย
แม่ก็ออกมาก็เข้าอิ่มเลย
<laughs>
โอ้ยเขาว่าเดียวว่าลูกเสียเลยบ่เห็นหน้าบ่เห็นตาบ่แล้วพอรอมาได้อีกบุญแม่แห้งเลย
เจ้าเจ้าอะไรแม่ได้ไปเบิ่งหมอดูหมอเดาดังเทียมอยู่บ่
อืม ไป เพิ่นว่าบ่ได้เป็นหยังเพิ่นอยู่ยากเพราะว่าแต่บิดหั่น
แล้ว
อืม ปีชื่นปีนึงพ้นแม่เบิ่งเพราะเวลาเราอยู่ยากแล้วว่า อืมถึกเขาคายเขาซองนั่นเขาเว้า
อ๋อ
หมอหันเว้าอืม แต่
จะไปเบิ่งลายหมออยู่บ่
ลายทั่วหมดไป หา
อ๋อ
ทั่วหมดแม่ไปหาลูกเอ้ย
ไปเบิ่งก็ว่ายังมีชีวิตอยู่
ยังเขาว่ายังอยู่มันมันมาบ่ได้เขาว่า
มาบ่ได้
เออบ่มีเงิน
และอันลูกสาวของแม่นี่ได้เรียนหนังสืออยู่บ่อ้อ
เป็นล่ะฮะ
อ๋อ
ของเขาเราเข้าโรงเรียนเด้
เข้าโรงเรียนจบปใดน่ะ
จักแม่ก็ลืมแล้วลูกเอ้ย
ได้ยินอันสามีเพิ่นบอกว่าเพิ่นเขียนเก่งได้ภาษาไทย
อืมเก่งแล้วอยู่พุ่น
<laughs>
เราเป็นได้ ไม่เท่านี่ก็ไปบ่ฮอดสิได้ปมๆเต็มๆสิไปฮอดใช้ทุนนี้แหละฉันบ่บบับบับ เท่าแล้วลูกเอ้ย
เฒ่าแล้ว
นี่แหละพุ่นเท่าลูกเอ้ย
อายุจักปีแล้ว
เจ็ดสิบ
โอ้เจ็ดสิบก็ยังหนุ่มอยู่เนาะ
แม่บ่ได้เฮ็ดหยังแม่อยู่นี่เจ็บอันนี้เลยนั่งอยู่ซื่อๆอืม
อ๋อแบบบ่ค่อยเฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่
บ่ลูกเฮ็ดลูกชายกับลูกไผ่
เจ็ดสิบนี่ข้อยเห็นคนเฒ่าทางบ้านข้อยนี่ทุกเวียกนี่เฒ่าแฮงได้
เฒ่าแห้งเขาเฮ็ดอันนี้แม่บ่ได้เฮ็ด
<laughs> เจ้าเจ้า
ให้ลูกเฮ็ด ลูกไผ่เฮ็ดกินซื่อๆนึ่งข้าวนึ่งน้ำซื่อๆแม่นี่คานก็โคงอยู่ในเฮือนจังได้
เจ้า เจ้า อ่า ได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วล่ะบ่
ยังเกี่ยวยังมาแล้วลูกเอ้ย
ยังหลายบ่
ยังทันได้ชุก เข้านะฮะเข้างานหันยังช่องให้
โอ้
ได้บ่ได้เข้าปีนี้ฮะได้เข้า ชาวแปดชอบหนึ่ง
ข้าวดอได้
เขาดอหัน
แล้วข้าวงั้นยังเหลือเท่าให้
เขางาน ยังเช่าให้ได้บ่ชิบชอบยันบ่ได้ฉันก็บ่จัก
โอ้แต่ละปีเจ้าเฮ็ดข้าวได้จักกระสอบ
ได้ สี่สิบสี่สิบแปด
สี่สิบกว่าๆเนาะ
วังถึงเออ
ครอบครัวจะมีจักคน
ครอบครัวหัน หนักเด้อ
ที่อยู่ที่อยู่กินปัจจุบันนี่นะ
นี่นี่หันเธอจะบักอันนี้ผู้เดียว
อ๋อกะกุ้มอยู่บ่สามสี่สิบสอบ
ก็บริกุมเลยลูกชื่อกินไปน้ำ
ถือกินไปน้ำเนาะ
โดย
เพราะว่าถ้าช่วงตกก้าแล้วก็มีข้าวเบิด
เขาเบิด
<laughs>
<laughs> ดำหน้าชื่อกินลูกเอ้ย
เอ่อดำนาเลยซื้อกินเนาะ
แม่ทุกข์อะไรรอโดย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 
หลังจากนี้บ่พรก็สิกลับไปส่งเพิ่นอยู่เที่ยงนาอีกได้พ่อพี่น้องเพราะเพิ่นย่างบ่ได้เนาะ
โดยโดย
จะเป็นหยังเกาะไม่เท่า
นี่เจ็บแอวนี่ลูกเอ้ยนี่นี่ย่างกันนี่หัวเข่านี่ก็ปวด
โมเมนต์เป็นปลาดงบ่
ยังว่าน่ะชื่อยาประดงก็กินแล้วลูก
ตอนนี้นะได้จดเบอร์จดหยังให้ทั้งครอบครัวหมดเลยเนาะพี่น้องบัดนี้บ่พรก็สิขอตัวล่ำลาเด้อไม่เท่าบัดนี้เด้อ
โดยโดยโดย
อืมโชคดี
เจ้ามาส่งข้าวฮอดบ่งฮอดบ่อนแล้วเนาะ
โดย
อืม
เจ้าเจ้ามีแต่ว่าบัดนี้ก็
<laughs> ขอบใจขอบใจลูกเอ้ยหลายๆลูก
สอดพ่อเพิ่นเมื่อเอาเลขบัญชีแล้วก็สิส่งไปให้เพิ่นเนาะ
อืม
เอาละสำหรับคลิปนี้บ่พรก็ขอตัวละเด้อเอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะจังใดใดก็อย่าลืมเป็นกำลังใจพ่อพรเด้อพ่อแม่พี่น้องโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ และก็ที่สำคัญบ่ความโฆษณาเนาะพี่น้องเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องบ่พรเนาะ เอาละพ่อพี่น้องไปแล้วสบายดีและสวัสดี เดี๋ยวสิ อันนี้บ่เฮือนเฮือนหมูนเฮือนมังตะกี้เพิ่นอยู่เนาะ
เพื่อนคอยเองนี่เพื่อนคอยอยู่กับเมียคอย
เฮือนเพิ่นอยู่
อยู่ตะกี้ยังทันลงหนทางเฮือนพอพุ่น
อ๋ออยู่พุ่นเนาะ
นี่ลงหนทางนี่คนลุงนี่ นั่นคนน้อง
จ้าจ้า